แท้งของเราณขณะนี้ค่ะ จุไฟฟ้าไว้แบบเยอะมาก ตอนแรกประมาณเจ็ดสิบล้านเนาะ ตอนนี้จุได้คือ สี่หมื่นล้าน <laughs> ทำไมถึงต้องขยายแท้งไฟฟ้าขนาดนั้นด้วย <laughs> นี่แหละค่ะ เตรียมไว้สำหรับเครื่องเร่งอนุภาค อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็ม mt_mew มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ ไลน์ Store ค่ะ ทุกคนคะ วันนี้เราอยู่กันใน StoneBlock สี่ ค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาทำในเรื่องของเครื่องเร่งอนุภาคค่ะ เมื่ออนุภาคสองตัวชนกันใช่ไหม ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วในพลังงานที่เหมาะสมค่ะ มันจะเกิดเป็นไอเทมใหม่นั่นเอง นี่คือหลักการค่ะ เราจะทำเรื่องของอนุภาคในวันนี้แต่บอกเลยว่าเส้นทางยาวไกลมากๆ เพราะว่าเครื่องเร่งอนุภาคเรียกว่าเป็นไอเทมแทบจะ end game เลยค่ะ โอเค ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกสุดเราต้องมีไฟฟ้าเพียงพอค่ะ ตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็พลังงานจลน์ที่เพียงพอ พลังงานจลน์เครื่องเร่งของเขาใช้ไฟฟ้าค่ะ นี่เลย หนูก็เลย craft สิ่งนี้มาอยากจะบอก craft ยากมากค่ะ มันเหมือน bug เล็กๆ เลยทำให้ craft ลำบากระดับหนึ่งเลย โอเค หนูจะตั้งตรงนี้ค่ะ นี่ จัดไปลูก วางไปเลยชิดๆกันก็ไม่มีปัญหาค่ะ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะ พลังงานไฟฟ้าเครื่องละสองแสนคำถามคือคือทำไมหมิวถึงไม่ทำเครื่องนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหมทำไมหมิวถึงใช้ไฟฟ้าจากเครื่องนี้ใช่ไหมคะ เครื่องส้มมันสวยไง <laughs> มดส้มค่ะ มดส้มสวยก็เลยใช้ไฟฟ้า อันนี้เครื่องละแปดพันค่ะ ไฟฟ้า แต่อันนี้เครื่องละสองแสนห้าหมื่นค่ะ สุดยอดไปเลย โอเค เราก็วางไปค่ะ ตรงนี้ เราจะดึงไอเทมจากระบบคอมพิวเตอร์มาค่ะ สิ่งที่ต้องดึงมามีอะไร ยูเรไนท์ ยูเรไนท์น้ำแข็ง ใช่ นั่นคือสิ่งที่ต้องดึงไปค่ะ สิ่งที่เราต้องใช้ในรอบนี้คือ Time Fluid ค่ะ ปกติเราใช้น้ำเปล่าได้ แต่หมิวจะใช้ Time Fluid เหตุผลเพราะว่าเขาเย็นกว่านั่นเอง ใส่เข้าไปค่ะ แล้วจากนั้นหมิวก็ระบุตรงนี้เลยค่ะ ปึ๊บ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 สี่อย่าง หมุนแบบสลับกันค่ะ ส่งเข้ามาในเครื่อง หมุนแบบสลับกัน โอเค ไหนดูซิตัวเอง มาค่ะ แต่ช้านิดหนึ่ง ช้านิดหนึ่งไม่เป็นไร เพิ่มความเร็วค่ะ เพิ่มความเร็วด้วย Accelerator อ่า ตรงนี้เลยค่ะ ใส่เข้าไป ใส่ต่อ เรียบร้อยค่ะ ห่อเต็มค่ะ เต็ม นี่ เต็มแล้ว Activate Mode Auto ค่ะ ใกล้เต็มหยุด อ่า แล้วก็พอเหลือน้อยก็สตาร์ทคืน โหมด auto ค่ะ โหมดประหยัดพลังงาน นี่ไฟฟ้า ตอนนี้หมิว generate ได้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าความเย็นไม่ถึง ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ Time Fluid นี้ได้ลบยี่สิบเลยนะ แต่ถ้าเราใส่ตรงนี้เป็น Dry Ice น้ำแข็งแห้งจะยิ่งเย็นกว่าเดิมค่ะ แล้วประสิทธิภาพจะดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็ได้ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ค่ะ ถือว่าใช้ได้เลยอ๋อไฟฟ้าไฟฟ้า นี่คือแบตเตอรี่ของเราค่ะ แบตเตอรี่นี้ถ้าหมิวกด auto craft หมิวจะสั่ง craft ได้ค่ะ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงให้เขาชาร์จ พอได้มาปุ๊บ นี่คือแบตเตอรี่ที่มีไฟฟ้าจุได้คือ สี่ร้อย ล้านค่ะ หมิวเอามาที่เครื่องนี้ หมิวยัดใส่ลงไป ปุ๊บ แท้งของเราณขณะนี้ค่ะ จุไฟฟ้าไว้แบบเยอะมาก ตอนแรกประมาณ เจ็ดสิบ ล้านเนาะ ตอนนี้จุได้คือ สี่หมื่น ล้าน <laughs> ทำไมถึงต้องขยายแท้งไฟฟ้าขนาดนั้นด้วย <laughs> นี่แหละค่ะ เตรียมไว้สำหรับเครื่องเร่งอนุภาค ตอนแรก เจ็ดสิบ ตอนนี้ขยาย สี่หมื่น ล้านเนี่ย เจ็ดสิบ ล้านกับ สี่หมื่น ล้าน อัดแบตเตอรี่เพียวๆอ่ะ ให้มันสะสมไปเรื่อยๆ ตอนนี้หมิวได้ไฟฟ้ามาอยู่ที่ประมาณเกือบ สามพัน ล้านและ เอาล่ะ ก็ต้องมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งอะ ต่อสายต่อสาย ปุ๊บปุ๊บ เอ้ย ลืมไปเขาต่อจากด้านล่างค่ะ ไอ้จุดแดงๆข้างบนนั้นไม่เกี่ยว อะจืบอะจืบอะจืบนี่ Ender Cell Nitro ใช่ไหม เรามี auto craft อยู่ไหมคะเนี่ย Ender Cell มีระดับ Niotic ไม่ถึงขั้นสุดท้ายค่ะ แต่ถ้ามีวาง Niotic ตัวนี้ล่ะ เขาจะเชื่อมกันได้หรือเปล่า จะได้ไม่ต้องเดินสายให้ลำบากค่ะ นี่เชื่อมได้แต่โดน limit ไฟฟ้าที่นำเข้า ใช่ เพราะเครื่องนี้จะนำไฟฟ้าเข้าได้ทีละสองล้านค่ะ เครื่องนี้ถูก limit ไว้ทีละหนึ่งแสน อื้อหือ อ้าว หมิว craft ได้ค่ะ Ender Cell Nitro นี่แหละ ไฟฟ้า ชึบ เข้าได้ทีละสองล้าน ส่งออกได้ทีละสองล้านค่ะ เพื่อให้เขารับไฟฟ้าเข้า ใช่ แล้วในเครื่องนี้ ทำไมไฟฟ้าเจ้าไม่ส่งออกมาล่ะลูก ทำไมไฟฟ้าไม่ลิงก์กันนะหมิวทำอะไรผิดนะ นี่ไง หมูส่งออกทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ไฟฟ้าไม่ออก โอ้ my god หรือมันไม่ หรือมันไม่นับว่าเป็นตัวแม่เหรอ อืม เรื่องนี้หมิวก็ไม่ค่อยแน่ใจค่ะ แต่ใดๆก็ตามเราไม่มีปัญหาแน่นอน เราก็จะเจาะทางเอาตรงนี้ ก็จะง่ายกว่านั่นเอง ปึ๊บ โอเค ต่อสายเรียบร้อยค่ะ มาละ ไหนดูซิตัวเองไฟฟ้าออกไหม ไฟฟ้าไม่ถูกส่งออก อืม อยู่ทำอะไรผิดนะ ดึงออกจากเครื่องเรียบร้อย คราวนี้ไฟฟ้าหายหวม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  ในแท้งแต่ละตัวนี้ได้ทีละห้าร้อยล้านใช่ไหมคะ ก็รวมกันก็เป็น หนึ่งพัน ล้านค่ะ ที่จะถูกส่งเข้ามา โอ้โห เต็มอย่างไว นี่แหละ ของดีที่คุณคู่ควร ปุ๊บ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  สิบตัวได้มาแล้วค่ะ เรียบร้อย คราวนี้หมิวก็มาใส่เพิ่ม สองพันล้าน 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 ใส่เข้าไปค่ะ ปื๊บเพิ่มไป โห ยี่สิบสี่บี สองแสนยี่สิบสี่ บี เหรอ สอง บี คือหมื่นล้านค่ะ สอง จี คือพันล้าน ยี่สิบสี่ บี คือสองแสนล้าน โอเค นี่คือแท้งค่ะ ที่เราตั้งไว้ ตั้งไว้เยอะๆไว้ก่อน เผื่อว่ามันโดบเยอะ จะได้แบบมีสำรองมาใช้นั่นเอง แล้วก็ทุกคนคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นทรัพยากรไอเทมที่ก่อนหน้านี้เราฟาร์มไปใช่ไหม แต่หมิวยังไม่ได้ตั้งระบบ auto ค่ะ หมิวก็เลยมา setting auto ตรงนี้ง่ายๆเลย เพื่อผลิตโดราเทียม อิเล็กตรอน แล้วก็ steel ค่ะ แล้วก็เจ้าก้อนสีชมพูตรงนั้นนั่นเอง โอเค ทุกคนคะ part ก่อนมิวบอกไปว่าเครื่องเร่งอนุภาคส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยอธิบายกันใช่ไหม แต่ mod นี้อธิบายวิธีการทำค่ะ นี่เขาบอกว่าถ้าคุณวางเครื่องแบบนี้สามารถที่จะเร่งความเร็วได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน จูล อ่า ก็คือเร่งพลังงานได้ถึงขนาดนั้นค่ะ โอ้โห แปลว่าอะไร เราแค่ทำตามเขาก็พอใช่ไหม แต่ว่ามิวเคยมีประสบการณ์ทำมาก่อน ดังนั้นเราอาจจะไม่ได้เป๊ะโครงสร้างนี้ค่ะ แต่ก็คงจะใกล้เคียงกันนั่นเอง มิวมีปัญหากับการ craft สิ่งหนึ่งมากค่ะ Reinforced Carbon Sheet มันไม่ได้ craft ยาก แต่เหมือน World Engine ทำงานแปลกค่ะ คือ Reinforced Carbon Sheet เราต้องเอาพลาสติกมารวมกับคาร์บอนค่ะ ที่เครื่องนี้ แต่มันมันจะเพี้ยนเสมอ มันจะเพี้ยนเสมอ โอเค นี่มิวลองสั่ง craft ดูนะ ร้อยชิ้นค่ะ ลองดู เออ craft มันจะเพี้ยนคือยังไง บางทีค่ะ คาร์บอนอ่ะ มันไม่ได้อยู่ช่องนี้ มันจะมาอยู่ช่องที่สอง พอเขามาอยู่ช่องที่สองปุ๊บเขาเพี้ยนเลยค่ะ ก็คือเขาไม่ทำงาน คือมันมาอยู่ช่องนี้แทนอ่ะ ซึ่งอยู่เป็นสามครั้งสี่ครั้งแล้วค่ะ เออ รอบนี้ไม่เป็นถือว่าดี เพราะว่าถ้าเขาไปอยู่ผิดช่องเมื่อไหร่ก็รู้เรื่องอ่ะ โอ้โห แต่นั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราสั่งสูตร craft แบบเขาเรียกว่าไงหลายสูตรพร้อมกันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้มันเพี้ยน นี่ค่ะ เขากำลัง craft ค่อยๆ craft อันนี้ craft ได้ ถือว่าดี ถือว่าดี อ่ะ carbon sheet มาใช่ไหมลูก แล้วเดี๋ยวเราจะสั่งให้ craft ไว้ค่ะ ปุ๊บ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  นี่เลย กดออกก่อน ใส่เข้าไปค่ะ craft ไว้เสมอ ร้อยชิ้น โอเค ติ๊กติ๊กร้อยค่ะ ติ๊กร้อย ลูก เอาทีละร้อย แล้วก็มาทีละสิบ บันทึก กดติ๊กถูก เรียบร้อยค่ะ คราวนี้ก็ auto ละ ทีละร้อยชิ้น อืม ทุกคนค่ะ หนูต้องการไอเทมมากกว่านี้ค่ะ เราก็เลยวางเครื่องจักรเพิ่ม พวกนี้คือสิ่งที่เรา craft ไปแล้วค่ะ ที่คุณผู้ชมได้ชมไปแล้วเนาะ ใน part ก่อนนั่นเอง ต่อไป สิ่งนี้สิ่งใหม่ค่ะ Iron Thruster เจ้าช่วยต้องการของสี่อย่าง ได้เลยลูก นี่ จัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใส่ไป เร่งความเร็วในการส่ง ถูกต้อง แต่ขาด flux gate อ่า เพราะเรายังไม่ได้ลิงก์ไงล่ะ เราเพิ่งวางค่ะ นี่เลย จื๊บ แล้วเราก็ลิงก์เข้าสู่คอมพิวเตอร์ค่ะ แค่นั้นเขาก็จะส่งมาได้ ตรงนี้มิวใส่เป็น down gate ไว้ค่ะ เพื่อที่จะใส่ไอเทมแค่ หกสิบสี่ ชิ้น ถ้า สองพัน ชิ้นเนี่ยมันดึงทรัพยากรมาเยอะเกินไปนั่นเอง นี่ ได้แล้วค่ะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยค่ะ ข้างหลังเติมพลังงานเรียบร้อย ตัวส่งไอเทมออกจากคอมพิวเตอร์เรียบร้อย ข้างหน้าก็ลิงก์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถามว่ายังแบบครบหรือยังเอ่ย ยัง ยังมีอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่เข้าไปสี่ตัวนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะได้คือสายไฟที่ส่งได้ทีละจำนวนมาก โอ้ อุ้ย เฮ้ย ใส่ ใส่เร็วเกินไป ลืมปรับโหมดตรงนี้ อ่า round robin ค่ะ round robin จึ๊บ ตกมา เฮ้ย โอ้ มันเร็วเกินไปแฮะ เอาออกก่อนค่ะ ค่อยๆส่งมา ตัวเอง อ่า นี่ นี่ ต้องให้ส่งมาแบบนี้ค่ะ อ่า ใช่ลูก ใช่ และอีกชิ้นหนึ่งล่ะ อ๋อ ขาดอะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม ฝักเกต ฝักเกตไม่พอ นี่ค่ะ เครื่องนี้ไม่มีเลยอะ เร่งด้วยการเวลาไหมเกตระดับนี้แล้วกันค่ะ ปึ๊บปึ๊บ สีแดง หน้าตาเปลี่ยนไป แต่ก่อนตัวนี้คือไฟฟ้าไร้สายไม่ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นแค่ปุ่ม ปุ่มสีเขียวสีแดง แต่รอบนี้เป็นกลมๆ โอ้โห skin นี่เปลี่ยนเรื่อยเลย นี่ไง ได้มาแล้ว นี่คือท่อค่ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เมื่อของเริ่มมีแล้วใช่ไหม หมิว craft ได้แล้วค่ะ เครื่องเร่งอนุภาค โอ้โห กว่าจะ craft ได้นี่คือแค่เตรียมของนะคะเนี่ย สั่ง craft ค่ะ สั่ง craft เพราะว่าเราจะ craft ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ มดส้ม search ไปเลย แล้วหมิวก็เลื่อนลงมา นี่ค่ะ เครื่องนี้ สั่งไปก่อน craft เลยค่ะ ยี่สิบตัว ใช่ อันนั้นคืออนุภาคจะวิ่งในท่อค่ะ เขามีลักษณะเหมือนท่อ และจากนั้นตัวนี้เครื่องเร่งความเร็วค่ะ accelerator ยิ่งความเร็วเท่าไหร่ เวลาที่เขาปั่นพลังงานจนมันจะยิ่งเร็วค่ะ ก็คือถ้า craft ได้ก็ craft อะ ประมาณนั้นอะมีเท่าไหร่ craft แบบไม่ต้องคิดค่ะ อือหือ เพราะยังไงเราก็ craft เพิ่มแน่ ตัวนี้คือตัวพ่อกับตัวแม่ค่ะ ตัวพ่อตัวแม่สำคัญมาก เพราะว่าจะเป็นตัวปล่อยอนุภาคค่ะ ต้องมีสองตัว ตัวหนึ่งปล่อยปึ๊บให้วิ่ง อีกตัวหนึ่งเอามาชนนะ นั่นแหละ ระหว่างนี้เราต้องหยิบมันก่อนนิดหนึ่งลูก เราจะ craft item นี่สองตัวค่ะ สองตัว มาเครื่องเร่งอนุภาค แล้วต่อไป detect ความเร็ว เราจะปล่อยอนุภาคตัวที่สองตอนไหน นั่นแหละค่ะ นี่เลย ได้แล้วยัง ได้แล้ว โอ้โห ทุกคนคะ รอบนี้มีของแปลกด้วย คือเจ้าสิ่งนี้ค่ะ Accelerator Magnetic Field ค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้อนุภาคหลุดโค้งค่ะ มันจะเป็นตัวที่สำคัญมาก เวลาที่เราจะทำเครื่องเร่งอนุภาคขนาดแบบวงเล็กค่ะ ให้อนุภาคไม่หลุดโค้ง ปกติเมื่อความเร็วถึงระดับหนึ่งอนุภาคเราจะหลุดโค้งไปเลยใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ โอ้โห พระเจ้าช่วย แต่หมิวไม่เคยหมิวไม่เคยใช้มาก่อนหมิวไม่เคยใช้มาก่อน ต้องมานั่ง craft สินะ ใช่ค่ะ อะไรเนี่ย quantum processor โอ้โห โอเค craft ได้ craft ได้ เอาล่ะ ตัวยิงเลยค่ะ ชืบใส่เข้าไป นี่เลย แล้วก็นั่นแหละ งืบชาร์จค่ะ ตอนนี้หมิวกำลัง craft เครื่องป้องกันอนุภาคหลุดวงโคจรเนี่ย quantum processor เหรอ มี auto craft ได้ยังลูก ไม่มี Print quantum circuit board โอ้โห โอ้โห มัน request quantum ระดับสูง แน่นอนหมิวยังไม่ได้ทำเลย แย่แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่เคยทำ ใช่ ไม่เคยทำอะส่วนเครื่องนี้ที่ได้มาฟรี คือได้มาฟรียังไงก็ใช้อย่างนั้น ไม่ได้อัปเกรดคอมพิวเตอร์ขั้นสูง พระเจ้าช่วย งานนี้ก็นั่งทำสูตร craft เลยค่ะ สำคัญมากๆ อันนี้เครื่องอะไรเอ่ย slicer เหรอ โอเค แล้วอัดเป็นก้อนยังไงล่ะลูก อัดเป็นก้อนตรงนี้ก่อน โอ้ ไม่ยาก Quantum Infusion เอาล่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ Reaction Chamber ก็ยังไม่เคย craft โอเค World Engine ค่ะ แค่เตรียมของนั้นเนี่ยยังไม่ทันได้ตั้ง โอ้โห ต้องเตรียมของอย่างเยอะ นี่ใส่เข้าไปค่ะ อันนี้ระบบคอมพิวเตอร์ขั้นสูงค่ะ กำลังวิ่ง อ่ะ วิ่งเสร็จแล้วส่งกลับบ้านให้เราด้วยนะลูก เดี๋ยวเราไปรอที่บ้านค่ะ นี่ไง มาละ Reaction Chamber ค่ะ ถ้าจะใช้งานเครื่องนี้ก็ต้องมีอะไร Pattern ด้วย Extend เนาะหนึ่งตัวค่ะ Auto Craft อะไรที่ Auto Craft ได้ชีวิตก็จะสบาย แล้วหมิวก็จะตั้งแถวๆนี้ เว้นพื้นที่เล็กน้อย แล้วก็ตั้งไปเลย นี่จุ๊บๆๆๆอย่าบินลูก เอ้ยเอ้ยน่าได้แล้วค่ะ เราวางปุ๊บเราก็เชื่อมแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใส่สูตร craft เพื่อให้เครื่องนี้ทำงานนั่นเอง ใช่ สูตร craft ที่หมิวต้องใส่คือสูตรนี้สินะ ถูกไหม ถูกเครื่องไหมอ่ะถูกต้องค่ะ จากนั้นเครื่อง slicer นี่ circuit slicer ก็อันนี้ slice board แล้วต่อไปเครื่องอะไรเอ่ย Crystal Assembler เครื่องแรกค่ะ ก็ใส่ไปให้ถูกเครื่องนี่คือสูตร craft และจากนั้นเราก็ลองสั่ง craft ดูค่ะ สิ่งที่หมิวต้องการคือ quantum processor ใช่ไหม หนึ่งตัวขาดอะไร ขาดสิ่งนี้ โอเค นั่งทำสูตร craft กันต่อค่ะ อัดบล็อกไงไหน craft ธรรมดา ใส่ที่ตรงนี้ค่ะนะก็ได้แล้วหมิวว่าโอเค ไหนดูซิตัวเอง อุ๊ย อ่ะยังไม่ครบ สูตร craft ยังไม่ครบค่ะ ขาดสิ่งนี้ ได้เลยจ้า เงียบ ใส่เข้าไป และยังขาดอีกอย่างหนึ่งคือของเหลวค่ะ Quantum Infusion อ่ะ ก็เครื่องเดิมสินะ จัดไปลูก แล้วก็สิ่งนี้ อ่ะ นี่บดเหรอคะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ใช้ crusher เครื่องบดค่ะ เครื่องบด เครื่องบดของเราก็ตรงนี้ หมิวก็ใส่ไปเลยสำหรับเครื่องบด แล้วก็ Reaction Chamber สำหรับการผลิตน้ำหมิวก็ใส่ไปค่ะ โห กว่าจะทำสูตร craft เสร็จ สั่ง craft สิลูก สตาร์ท แน่นอนว่าตัวสำคัญที่แพงมาก นี่ค่ะ อยู่นี่ ตัวนี้เขาชื่อว่า Singularity ค่ะ เขาใช้เวลาค่อนข้างนานในการผลิตนะ เราต้องส่งไอเทมเข้ามาค่ะ ให้เขากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ครบ สองแสนไอเทม เราจะได้เป็นหนึ่ง Singularity อันเนี้ยหนูจำได้ว่าหนูตั้งตั้งแต่ต้นเกมอะได้มาอยู่ สองหมื่น โอ้โห แต่ลูกเขานี้หนูได้มาหกล้านค่ะ เป็นสิ่งที่ฟาร์มไว้ตั้งแต่ต้นเกมไว้ก็ดี ใช่ เพราะว่าหมิวตอนที่หมิวใช้งานเขาครั้งแรกอะเรารู้เลยว่าถ้าไม่ฟาร์มไว้ตั้งแต่ต้นเกม โอ้โห เวลาจะใช้จริงๆนี้คือลำบากลำบนมากค่ะ อะไรเนี่ยลูก อ้า พระเจ้าช่วยลืมส่งออก แล้วก็ลืมปรับด้วยว่าห้ามส่งไอเทมเกินสูตร นี่เลยค่ะ Import Bus เข้าคืนสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เร่งความไวในการส่งเข้าคืน เรียบร้อย อะไรตัวเอง สูตรมันเพี้ยนอะเพราะว่าไอ้นั่นใช่ไหม หรือไม่มีไฟฟ้า อ๋อ ลืมใส่เครื่องเร่งความไว น่ะ ใส่ให้แล้วจ้า เรียบร้อย อะไรเนี่ย แต่เผลอส่งเข้า เราต้องปรับตรงนี้ด้วยค่ะ สำคัญมาก ห้ามใส่ของเกินสูตร นับทีละหนึ่งสูตรนั่นเอง อะไรแท่นตรงกลางเลย โอ้ เหมือนยิงไฟฟ้าลงมา งอ เฮ้ย โอ้ย คอมพิวเตอร์ดับ โอ้โห โอ้โห โอ้ คอมพิวเตอร์ดับค่ะเมื่อกี้ สองแสน อ่า สองแสน อ่า เดี๋ยวนะ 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 คอมพิวเตอร์ดับ โอ้โห เมื่อกี้คอมพิวเตอร์ดับเลย สติกเกอร์เราใช้เป็นแบบไหนล่ะลูก หมิวติดสติกเกอร์คอมพิวเตอร์ไว้ตรงไหนเอ่ย ทำไมคอมพิวเตอร์เราถึงได้ดับ มองหาสติกเกอร์ค่ะ อ๋อ หมิวแอบไว้ข้างใน แง้มๆ ใช่ไหม น่าจะด้านในค่ะ ด้านใน เอ่อ ถ้าเราติดสติกเกอร์ไปเพิ่มก็น่าจะช่วยได้ค่ะ นี่ ติดตรงนี้แล้วกัน โอ้โห เมื่อกี้คอมพิวเตอร์ดับ ไฟฟ้าสำรองในคอมไม่เพียงพอสินะ ไฟฟ้าสำรองในคอมหมิวสำรองไว้แค่ นิดเดียวค่ะ โอ้โห หมด โห ใช้ปุ๊บหมดปัง <laughs> ต้องมีแท้งเก็บพลังงานเยอะๆ ไม่งั้นหมดค่ะ โอ้โห มัน อ๋อ นี่ตัวตัวกินใช่ไหมตัวกิน สองแสนเองนี่ ไม่ได้เยอะนี่ลูก อันไหนที่เจ้าใช้พลังงานหมดหลอดนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ จำได้แล้วค่ะ ถ้าเราติดตั้งพลังงานให้เขาเขาก็จะไม่โดนพลังงานหรือเปล่า อ๋อ แบบนี้ไง เออ ใช่ นี่ติดตั้งพลังงานให้เขาไปเลย แยกกัน ก็น่าจะไม่โดนพลังงานหลักของบ้านเรา ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ระบบคอมพิวเตอร์หมิวหมิวเก็บพลังงานไว้แค่แบบล้านนิดๆไง มันก็ใช้ทีก็หมดแล้ว โอเค ไหนนะ เรามาตรงนี้ค่ะ พร้อมแล้ว ใส่ทุกอย่างที่เขาต้องการลงไปค่ะ ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ชาร์จนั่นแหละ เวเฟอร์ค่ะ เวเฟอร์ craft เป็นแผ่นวงจรคอมพิวเตอร์ แล้วก็ craft ต่อนี่แหละ ป้องกันการหลุดโค้ง โอ้ยัง ขาดโดราเทียม จื๊บนึ๊บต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 รงนี้แล้วกันลูก มาเลย อ่ะ ตัวป้องกันหลุดโค้งค่ะ เขาบอกว่าใช้แค่เครื่องเดียวจ้า ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็รอ เอาละลูก แล้วยังไงต่อคะ ครับค่ะ อุ้ย ครับสิ่งนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้มัน การ enchant หรือเปล่า ใช่ enchantment ของดีเลือก enchant ได้เลย โอ้โห ได้มาแล้วค่ะ อะไรเนี่ย ทำไม เฮ้ยห้าแสน เฮ้ย เขาบอกว่าเครื่องนี้มันจะโดบไฟฟ้าแบบห้วมห้ามห้วมห้ามมาก ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือ ต้องมีอัปเกรดประสิทธิภาพค่ะ นี่นี่เนี่ยเขาบอกต้องมีนะ ประสิทธิภาพ tier แปด tier แปดเลยเหรอ พระเจ้าช่วย capacitor ด้วย แปลว่าอะไร มันจะโดบพลังงานแบบเร็วมาก ถึงต้องมีอัปเกรด ต้องใส่ด้วย ทุกคนคะ เรื่องนี้ตอนแรกเราใช้เป็นการใส่ item เข้าใช่ไหม ณ ตอนนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เราต้อง auto อัตโนมัติเนี่ย ด้วยคอมพิวเตอร์แล้ว เพราะว่าเขาบอกให้เรา craft เรื่องของประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพอัปเกรด มีเก้า tier craft กันเก้ารอบอะไม่ craft เองแน่นอน ยังไงก็ต้องระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ โอเค import bus ค่ะ อันนี้ craft item เสร็จดูดเข้าไปคืน ใช่ ร้อยยี่สิบห้า เฮ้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 ฮึบฮึบ home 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 เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ warp สิ warp สิ เออ warp ตัวนี้ไง ว่าไงลูกพี่ นี่ซื้อได้ ซื้อสิคะรออะไร โอ้ ซื้อได้ ไม่ต้องทำเอง ดีมาก น้ำตาไหลลิน โอ้ ร้อยยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวนะ อันนี้เครื่องเดียวพอลูก นี่อะไรอะ speed โอ้โห ถูกถูก tier เก้าซื้อได้ โอ้โห ยน้ำตาไหลลิน เอาเหอะ ซื้อมาค่ะท็อปปิ้ง นี่จ่ายไปแปดร้อย ยอมยอมซื้อ ยังไงก็จะซื้อไม่คราฟเองได้ได้มาแล้ว เอาล่ะทุกคนคะ สิ่งที่หมิวต้องฟาร์มเพิ่มคือเจ้าตัวนี้ค่ะ เพื่อเป็นตัวเร่งความไว เพราะว่าไม่อยากจะทำวงขนาดปกติใช่ไหมหมิวก็จะใส่ไปเลย นี่ประสิทธิภาพค่ะ ตรงที่เป็นหน้าเหมือนหมูตรงนี้ค่ะ สามารถใส่ได้ เอ่อ เครื่องไหนลูก เครื่องที่สามเนาะ เครื่องที่สามตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้เราก็จะใส่ speed ไป ใช่ ไหนดูสิลูก เป็นยังไงบ้าง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ speed ได้แค่สองร้อยเองเหรอ สมัยก่อนได้เป็นระดับเหยียบพัน เศร้าใจ โอ้โห ยกเว้นใส่ speed ทั้งสองด้านอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้ค่ะ แต่ว่าถ้า speed สองด้านไฟฟ้าก็จะไม่พอ เออ แปลว่าเขาให้ความสำคัญกับตัวอัปเกรดมากขึ้น เอ้ย ตัว core ยิ่งเราใช้ core ระดับสูงหน้าหมูเราจะมีเยอะค่ะ อย่างเช่น ถ้าเป็น core ระดับต่ำหน้าหมูเราอาจจะมีแค่ด้านเดียวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ก็จะใส่อัปเกรดได้มากขึ้นรอบเครื่อง โอ้โห สุดๆ อย่างน้อยก็ craft ได้ เอามันเลยลูก ไหนนี่เลยค่ะ สิ่งนี้จัดไป น่าได้หยิบสอง ยอดเยี่ยม ของเพียงพอยังเพียงพอแล้วค่ะทุกคนคะ แต่ว่า part นี้เราก็เล่นมาพอสมควรแล้วหรือว่าเรามาต่อกัน part หน้าดีกว่าเนาะ เพราะว่าเรื่องเครื่องเร่งอนุภาคเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาในการทำค่ะ ดังนั้นเดี๋ยว part หน้าเรามาจัดเรื่องนี้ให้เรียบร้อยดีกว่า part นี้ก็ถือว่าไปพักก่อนแล้วก็ไปทานข้าวก่อนนะคะ เจอกัน part หน้าแล้วกันค่ะเนาะ part นี้ก็บ๊ายบายค่ะ